คือสามารถที่จะโหวตเลือกนายกได้ในครั้งเดียว
อืม
แต่ตอนนี้เกมมันไม่หมูอะ
ครับ
เกมไม่หมู ไม่หมูยังไงครับ อย่างที่หนึ่งอย่างวันนี้ก็ไม่หมูละนะสถานการณ์ของศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าเลื่อนการพิจารณาในเรื่องนี้ออกไปก่อน ก็ทำให้การเลือกนายกเนี่ยไม่เกิดขึ้นเร็วละ
อืม
เดิมจะเกิดขึ้นวันที่
ครับ
4แล้วก็ได้ข่าวว่าจะมีใครบางคนกลับวันที่ 10ใช่ไหม
อืม ใครบางคนนะครับ
จะกลับวันที่10ตอนนี้ก็กลายเป็นเหมือนกับว่าถ้าเลื่อนไปโหวตนายกวันที่16หลังวันที่16ไปแล้วนะครับ ผมก็เชื่อว่าท่านคงจะไม่รีบกลับมาวันที่10หรอก
ครับ
นะครับนี่อย่างที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ถัดไปก็คือว่าการที่ ตั้งใจว่าจะให้สามารถชนะได้เร็วเนี่ยนอกเหนือจากในเรื่องนี้แล้วก็ต้องพยายามจับมือกับพรรคที่เขาคิดว่าสวนี่จะช่วยเขานะครับ
พรรคอะไรครับ
ก็ต้องเป็นพรรคฝ่ายที่มีส่วนในการตั้งสวนะครับ ตอนนั้นต้องดูครับว่าใครตั้งสวบ้าง
พรรคอะไรอาจารย์พูดชื่อเลยได้ไหมฮะ
สว 210 คนเนี่ย นะครับเอาง่ายๆนะมีประยุทธ์กับประวิตร
อ่ะ
นะประยุทธ์วางมือ
รวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐ
ใช่ครับสองพรรคนี้
ครับ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นพรรคซึ่งถ้าจับสองพรรคนี้แล้วเนี่ยสวน่าจะช่วยนะครับแต่ตอนนี้
เป็นการคาดหวัง
เป็นการคาดหวัง
คือมันมีสูตรที่เมื่อวานนี้ก็มีเปิดเผยออกมานะฮะมาจากทางคุณชูวิทย์ด้วยมาจากหลายๆฝ่ายด้วยก็บอกว่ามี2สูตร ก็คือสูตรมีลุงหรือไม่มีลุง อาจารย์คิดว่าจะเป็นไปตามนี้ไหมฮะ
ผมคิดว่าในเบื้องต้นเนี่ยขั้นตอนแรกของการโหวตอาจจะไม่มีสองลุงนะ
ครับ
เพราะอะไรเพราะว่าตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยอยู่ในภาวะล้มละลายทางความเชื่อถือ เพราะนั้นการจะฟื้นฟูตรงนี้เนี่ยถ้าพรรคเพื่อไทยไปเอาสองลุงมา
ครับ
จะยิ่งเป็นเหตุที่ทำให้เพื่อไทยนั้นกลับมาในความนิยมเนี่ยได้ยากเลย
อันนี้ถ้าเกิดเราดูจากตัวกราฟิกเนี่ยฮะอันนี้เป็นสูตรที่มีลุง
ครับ มีลุง
ถูกต้องไหมครับจะมีทั้งหมด
เอาอีกไหม กินอีกไหม
340เสียง
ครับ
นั่นก็คือต้องการอีกแค่ประมาณ30กว่าเสียงเนี่ยก็จะสามารถตั้งรัฐบาลได้แล้ว
ใช่
อาจารย์มองว่าอันนี้ไม่น่าใช่เหรอฮะ
อันนี้ไม่น่าใช่อันนี้ใน step แรกนะครับ
ในปาก
ครับ
ส่วนใน step ที่ 2เนี่ยจะมีลุงหรือไม่นะอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ตอน
ในปากกินหมดยัง ยัง
step แรกเนี่ยโอกาสโหวตอาจจะไม่มี2ลุง
เอาอีกป่ะ
นะเพราะเพื่อไทยต้องดึงความเชื่อถือตรงนี้กลับมาก่อนเนื่องจากว่าถ้ามีลุงใดลุงหนึ่งเนี่ยพูดง่ายว่าถ้าไปจับกับพลังประชารัฐภาพมันก็คือพลเอกประวิตรอะถ้าไปจับรวมไทยสร้างชาติแม้ว่าพลเอกประยุทธ์ประกาศวางมือแต่ภาพก็ยังคงเป็นพลเอกประยุทธ์เพราะนั้นเนี่ยสองพรรคนี้จะ
ครับ อืม
ยำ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 เกิน
ต้องถูกวางเอาไว้ก่อน นะเมื่อมีการจัดตั้งรัฐบาลเสร็จจะมีการไหลมาหรือไม่ ว่ากันต่อใน step ที่2
หมายความว่าไงครับหมายความว่าตอนแรกบอกว่าไม่จับ
หมายความว่า ในตอนแรกเนี่ยบอกว่าไม่จับนะเสียงตอนนี้เนี่ยถ้าไม่จับก็อยู่ประมาณสัก260กว่าเสียง
อืม ครับตามนี้นะฮะ
ยังต้องการสวอีก